สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แพทค่ะ เสียงกะสิ เสียงแหบๆ หน่อยนะคะ แบบว่าแพทไข้ แพทไข้แล้วกะสิโทรมๆ แหน่ มันกำลังสิมาอาบน้ำ อาบน้ำไปเฮ็ดงาน แพทเป็นคนขอนแก่น แล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าก็สอนว่า คันไข้บ่ให้อาบน้ำ แต่ตอนเป็นเด็กน้อย ตอนเป็นเด็กน้อยตอนอยู่บ้านน่ะ อยากหยังก็บ่ได้กินเด้ตอนไข้ อยากกินตำส้มเผ็ดๆ ก็บ่ได้กิน อยากกินกล้วยก็บ่ได้กิน แนวใดที่ว่าเฮาคิดว่าเฮาอยาก เฮาสิกินแซ่บนั่นบ่ได้กินจักอย่างเด้ ยามไข้ได้กินข้าวแต่กับไข่ต้ม ผู้ใดเป็นแหน่ คันแนวอื่นนี่มีแต่ว่าผิดไข้ ผิดไข้ แนวเป็นตาแซ่บบ่ได้กินจักเทื่อ มื้อนี้ <laughs> พอแพทใหญ่ขึ้นมันก็ไปเรียนอยู่กรุงเทพฯ เนาะ มื้อนี้ยามแพทไข้แพทก็ไปซื้อแต่ตำส้มมากินแหล้ว ก็ส่วงวะดีๆ เด้ล่ะ มันก็สิแบบว่าความเผ็ดเฮ็ดให้เฮาเหี่ยออกอิหยังออกจั่งซี้แหม มันก็สิส่วงเด้ คันกินตำส้ม กล้วยจั่งซี้หมอก็ว่ามันมีวิตามินซีสูง บักสีดามันก็บ่ให้กินเด้จ้ะ ตอนอยู่บ้านบักสีดาจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ให้กิน ตอนอยู่กรุงเทพฯ ก็คือ อันแนวใดคิดว่าสิแซ่บก็ซื้อกินเลยแหล้ว ยามไข้ บัดนี้แต่กี้เพิ่นบ่ให้อาบน้ำเนาะ น้ำเพิ่นก็บ่ให้อาบ ไปเช็ดตัวเอาว่าซั้น ก็หมักหมมอยู่หั้นแหละ เชื้อโรค คันไข้ 3 มื้อก็บ่ได้อาบ 3 มื้อ พู้นแหล้ว ได้อาบเทื่อเดียว มื้อที่สี่ มื้อเซาไข้ อาบน้ำสระผม คันมื้อใดเซาไข้เพิ่นสิให้อาบน้ำสระผม แต่ว่าเพิ่นว่ามันบ่แม่นดอก เดี๋ยวนี้พอแพทใหญ่ขึ้นแล้ว มีความคิดเป็นของเจ้าของแล้ว แพทก็อาบน้ำเด้ แม่นไข้ได้ ไข้ปานใดแพทก็อาบน้ำนะ มันก็สิเฮ็ดช่วยเฮ็ดให้เฮาสดชื่นขึ้น ตอนแพทเป็นแม่ลูกอ่อนนั่น ลูกก็บ่ได้นอนหลับเป็นหลับเป็นตื่นเนาะ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำก็สดชื่นเด้ พอคันบ่อาบน้ำนี่คือจั่งสิไข้นี่เด้ แบบบ่อาบน้ำมันสิเป็นคือจั่งแบบว่า ต้นไม้ที่ได้น้ำแหมจ้ะ คันบ่ได้น้ำมันก็สิเหี่ยวเฉาไปเด้ แต่ว่าพอได้น้ำมันก็สิสดชื่นขึ้นมา เบ่งบานขึ้นมา เพิ่นว่าไข้ต้องอาบน้ำ